โอ้วันนี้นั่งรถซิ่งครับไม่มีความนิ่มเลย <laughs> นี่ครับ
สวัสดีครับ
เสียพีครับ
วันนี้พาไปหนีกระเจิงหน่อย
พาไปไหนนี่
พาไป
ซ้าย
ตามหาความฝัน เจ้าของรถไม่ดูแลรถเลยครับขับยังไงเอ้ยลูกน้องให้ลูกน้องขับอย่างเดียวเลย
โอ้
เจ้าของรถไม่ช่วยดูเลย
มีเวลาที่ไหนไปดูอ่ะ
ฮะ
มีเวลาที่ไหนไปดู
โอ้ย ไหนพี่
นู่นร้านยางตรงนู้นนะ
อยู่แค่นี้ ระเบิดคู่นะครับ
คู่เลย
ไหน ไหนพี่
ไปอีกนู่นตรงนู้น เลยไปหน่อยหนึ่ง วันนี้เจ้านมเย็นคู่เลยครับ ระเบิดคู่เลย
อะไรด่วนจากนางรอง
ก็เลยสั่งอะไรด่วนครับ
แป๊บเดียวเอง
โอ้ยเขาทำทางไงนี่
นี่เหรอ
ตรงนี้แหละ
ไปอีก
นี่ร้านตรงนี้แหละ ใช่ไหม
ไหน นู่นเหรอ
มอการยางอ่ะ
นู่น
เห็นไหม
โอตานี้อ่ะ
เออน่าใช่ โอ้ สับระเบิดหน่อยสิ
มันไม่ติดบูธอะดิ
โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้ยน่ากลัวจัง
เดี๋ยวกรี๊ดอีก น่ารถหนักนะเนี่ย โอ้ยังหนักเลยยางอ่ะ
ยางสี่เส้นน่ะหนัก
โอ้ไม่ใช่เบาๆนะจ๊ะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยรถคอกกันเนี่ย
ไหนอะ ใช่เหรอ
อ้าวไอ้คันนั้นมาเปลี่ยนด้วยนั่นนะ
ไหนรถอยู่เนี่ย
ในรถอะ
เราเอาไปลงใกล้ๆไงไม่ต้องไกล
ขุดปูเว้ย
โอ้นี่
โอ้นี่อยู่ข้างหลัง
ตายแล้ว บ่ออยู่ไกลไหม
ไม่ไกลโอ้ยตรงนี้เองใกล้
เหรอ ไปผมขอลองสักเที่ยว
ๆได้จัดไปเดี๋ยวให้ขับดู
อะไรดู
โอ้ ระเบิดสี่เส้นเลยวะนี่
มันไม่ได้ระเบิดมันพุ่งเฉยๆพี่
ฮะ
มันรั่วไปเลย
บอก เอายางลง
ไม่ดูแลรถเลยครับ
อะไรด่วน สั่งเคอรี่มาเนี่ย
ไม่ใช่เกอรี่อันนี้นี่
ฮะ
ไปเถอะ2 ปี
ฮะ ทีนี้เล่นลายบังเลยเนี่ย
บังระเบิดหรือบัง
หืม
บอม
เมนบ่
จองเอาบังบ่ระเบิด
ได้กระทะเลดด้วย
ครับผม
แต่เลดแต่ข้างนอกครับข้างในไม่เลด
โอ้ยใครจะมาดู ได้กี่เที่ยวแล้ว
เที่ยวแรกเลย
เที่ยวแรก
เที่ยวแรกเลยหมาเลย
มีไก่ไหม มีไก่ ผมก็วิ่งงานอยู่นี่โทรตามให้มาส่งเลย
ขาหนึ่งก็ประมาณสัก6 โลมั้ง7 โล
ทีนี้ร้านนี้
แต่ว่ามันทำความเร็วไม่ได้ มาจากบอกก็ แล้วก็วิ่งมาหมู่บ้านอีกถาม
นี่ร้านมอการยาง
หน้าระเบิดอยู่
สภาพดูสภาพยาง
เนี่ยไอ้เส้นเนี่ยผมคิดว่ามันพอระเบิดดิ
เอาไปไหนอะ เอาไปไว้ห้องเหรอ
เนี่ยผมคิดว่าเส้นเนี่ยมันจะไปก่อนเขา ตั้งใจว่าเส้นนี้ไปก่อนเขาแน่นอน
ดูสภาพยางมันก็น่าแตกอยู่แหละ
มันวิ่งไม่ไปเฉย
ไม่ระเบิดอะแปลกอยู่
มัน จากนี้ไปหารถคันขาวเนี่ยรถซีเรนผมว่า
อันนี้ก็จะเป็นยาง เสียพีใช้ได้ไม่ถึงปีนะ ร่องเรือลึกไหมพี่นี่ ฮะ
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ ใช้จริงก็แค่นี้แหละ
ไม่ลึกบ่ แค่นี้นะ
ใช่
บอก เอาเสร็จแล้ว ใส่ฝาครอบ
ขาครอบ
แตก2เส้นครับแต่ว่าเปลี่ยนสีไปเลยครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันจะแตกเหมือนกัน นี่ครับ
เดี๋ยวให้ดู
สภาพยางโอ้
ไอ้ที่น่าระเบิดไม่ระเบิดใช่
มันไม่ระเบิดมันแค่แบบซึม
รั่ว มันร้อน
กี่บาท
เส้นละคู่ละ100 240เอาค่าแรงไปถอดมัน600
600
8
800 บาท
800 อ๋อครับ
840
เปิดร้านยางนี่ดี เนาะป๋า
มันก็พอได้
ยิ่งช่วงนี้หน้าอ้อยหน้ารถวิ่งดินนี่โอ้ยรับเละเลยเนาะ
มันก็ว่าเละมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็จ่ายเยอะ
นะ
เตรียมช่างไว้นะพอ
อ๋อ
นะ
ช่างกี่คนเนี่ย
7 คนน่ะ
โอ้
ก็อะไรมาอะไรช่าง
โอ้ค่าแรง
7 คนก็ 70,000
คนนั้นก็
ว้าเลยพี่
700
วันละ700หนุ่มช่าง
อู้วันละ 700
คนนั้นก็ 700 600 5 450
อู้ อู้
คน
แล้วแต่คนเป็นไม่เป็นเป็นมากไม่เป็นมาก
แล้วพวกนี้พวกอาวุโสแล้ว
อาวุโสเนี่ย
ไป
ปิดประตูครับ
ปิดดิ
อ้าว
ขอบคุณเสียพีมากครับ ได้ยางฟรีมาใช้4 เส้น <laughs> หัวเราะเลย อู้ใส่อะไรมาวะนี่
มะพร้าวหรือเปล่า
ฮะ
เฮ้ย
นี่เห็นไหมร้านยางไง
มีชา ไข่มุกด้วย
เพราะรถมันต้องใช้ยางเนาะเปิดร้านยางก็ดี
มีชาไข่มุก
จะกินปะ เลี้ยงหน่อยดิ
รอคิวสิ เดี๋ยวรอเข้ามา